เสียงไม่เปิดไม่พอ โอเคทำไมมาอยู่ตรงนี้ก็ได้วะ นี่โดนอยู่เด้อเซฟไปนะที่อื่นอะ
แล้วตาสอบถามเลยเอาไหม
โอ้โหเยอะจริง ทำไมผมวิ่งขึ้นมาผมไม่เจออย่างนี้ตั้งแต่แรกวะ
ตรงนี้200,000นะพี่
มันมาแบบเกินบางทีอะแม่งคือแบบตอนแรกเราวิ่งมาก็ไม่เจออะไรนะเว้ยเมื่อกี้ คือผมวิ่งมาเหมือนไม่มีใครลงกับผมเลยนะแบบวิ่งชิวเลยอะพอขึ้นเนินมาแค่นั้นเนี่ยด้านหน้า2ตัวด้านหลังมาอีก 3-4 ตัว เหมือนโดนลุมกระทืบอะใครมันดักกระทืบผมอย่าให้รู้นะ อย่าให้รู้นะว่าไอ้แก๊งไหนมันดักกระทืบเรา
อุ้ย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 เชี่ยกลางพีกเลย
80ดาว
ดาว
เจ็บดาวดาวสอง
เฮ้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่ซ้ายซ้ายดาวหมดแล้ว
ระเบิดพี่ไอ้เหี้ยระเบิด
เฮ้ยวิเลตกูพังชัวร์ดูจากทรง
ห้องเน็ต ตัว
ร่วมกิจกรรมเด็ดฉลองเดือนแห่งความยิ่งใหญ่ แบบจัดหนักจัดเต็มคัดพิเศษกับไอเทมไฮไลท์ประจำสัปดาห์ที่น้องๆเรียกร้องมามากที่สุด 21 ตุลาคม Top Up แฟชั่นรับลมทะเล ร้านค้าใหม่รองก่อนจ่ายทีหลัง 22 ตุลาคม แก๊งลูกสาวมาเฟียบวกกับหูแมวสุดเท่ 23 ตุลาคม มาเฟียบอยแบกชีการันตีลูกสาวมาเฟีย และพิเศษสุดในวันที่ 24 ตุลาคม Wonder Street Land ที่คุณหรือคนไหนๆก็ไม่ควรพลาดกับ Free Fire และ Free Fire Max สนุกสุดเหวี่ยงตลอดเดือนตุลาคมที่ Garena Free Fire Thailand เมื่อเหล่าผีทั้งหลายออกอาละวาดในคืนที่โลกคนเป็นและโลกคนตายนั้น อยู่ในที่ที่เดียวกัน Garena Free Fire ขอเชิญทุกท่านร่วมออกรบสนุกไปกับการกำจัดเหล่าผีน้อยน่ารักที่มาพร้อมกับการต้อนรับกับ skin สุดพิเศษในธีมฮาโลวีน คืนวันปล่อยผี กับกิจกรรมฟรี ปาร์ตี้ในคืนสยอง 23 ตุลาคม วันเดียวเท่านั้น กิจกรรมรับฟรีบัตรสร้างห้องเพียง login 25 ถึง 31 ตุลาคม ปาร์ตี้สยอง ฉลองฮาโลวีนทำกิจกรรมรายวันรับโทเค็นและ 30 ถึง 31 ตุลาคม เปิดคลังแสงแลกไอเทมฮาโลวีนนำโทเค็นแลกไอเทม พร้อมกับกิจกรรมมากมายกับวันฮาโลวีนใน Garena Free Fire Thailand
สวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม ICMac นะครับ เรากลับมาในเกม Free Fire อีกรอบแล้วนะครับผมเนาะซึ่งตอนนี้ก็ได้ทำการ re-rank เข้าสู่ซีซั่นที่ 24 แล้วนะครับเนาะซึ่ง มาดูกันว่าวินาทีขึ้น rank Grandmaster ในซีซั่นที่ 24 เนี่ยมันจะสนุกตึงแค่ไหนนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเราเนี่ยเก็บ win rate มา 100% แบบเล่นแบบไม่พลาดเลยนะครับเรามาดูกันว่าเกมสุดท้ายก่อนที่จะกลายเป็น rank Grandmaster เนี่ยในซีซั่นนี้เรายังจะรักษา win rate 100% ได้อยู่หรือเปล่า หรืออาจจะทำไม่ได้นะครับ ต้องไปดูในคลิปนี้นะ ไปดูกัน เราอยู่กันในแบบเกาะสวรรค์นะครับเกมนี้เกมสุดท้ายนะทุกคนที่จะขึ้น rank Grand นะครับซีซั่นที่ 24 นะครับ ไม่รู้ว่า top เท่าไหร่นะแต่น่าจะ1 ใน 10แหละคิดว่านะ อย่างตึงเลยดูดิดูขั้นดิ400 กว่าโอ้โห
คาโนเมก้า เฮ้ยแต่เกมนี้
คือเกมนี้ตึงเปี้ยเลยนะเกมสุดท้ายนะครับที่จะขึ้นแล้วแบบตึงจริงรอดูเลยว่าคนจะแน่นขนาดไหน วงสุดท้ายนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ เกมนี้ ไอ้ขึ้นนะขึ้นได้อยู่แล้วแหละแต่ประเด็นคือตอนนี้ผมเล่นมาประมาณ 8-9 ตานะครับคือ win rate อะเปิดชนะ 100% นะครับติดอันดับติด1 ใน 3คือยังไม่พลาดสักตาเลยนะคือพลาดแบบ ได้ที่1กับที่2นะครับตั้งใจดีด้วยแหละมาดูกันว่าเกมนี้ผมยังจะรักษา win rate ได้หรือเปล่านะครับในเกมที่ขึ้น rank ด้วย
เฮ้ย มีตัวมาผมตี้หนึ่งเลยตี้หนึ่งเลยพี่
เพิ่งรู้เหรอ
เฮ้ยผมได้กล่องนะเนี่ยผมได้กล่องนะเนี่ย
แต่ผมต้อง
สวยดิ
แต่เกมนี้เราต้องตั้งใจเล่นก่อนนะเพราะว่าแม่งตึงจริงนะครับ เกมสุดท้ายอาถรรพ์มันเนี่ยอาถรรพ์แบบว่า win rate แบบไม่100 เปอร์นี่ไม่สวยเลยนะ นั่งทำมาตั้งนานนะครับเกมนี้มาปั๊บได้ที่4อย่างนี้เนาะโอ้โห win rate พังเรียบร้อยอด 100% ตั้งใจว่าจะทำ win rate ให้ครบ100 เปอร์นะครับ จนขึ้น rank Grand นะต้น season ทุกคนว่าผมจะขึ้นได้ไหม ทุกคนว่าผมจะขึ้นได้ไหมหมายถึงว่าทำ win rate ให้มันครบ100อ่ะ <coughs> แต่เกมนี้แน่นจัดเลยนะ เป็นงานเลยอะ โอเคอัดอยู่เสียงเปิดยังโอเคเปิดแล้วนะ เคยอัดไปแล้วแม่งอันนี้ครับ อัดไปทั้งเกมแบบพอมาดูคลิปอีกทีนึงเสียงไม่ได้เปิด เสียงไม่เปิดไม่พอ โอเคทำไมมาอยู่ตรงนี้ก็ได้วะ นี่โดนอยู่เด้อ save ไปนะที่อื่นอะ
แล้วตอบสามเอาไหม
โอ้โหเยอะจริง ทำไมผมวิ่งขึ้นมาผมไม่เจออย่างนี้ตั้งแต่แรกวะ
ผมมี2 เหรียญนะพี่ปั๊บ
เฮีย
กับที่รักอ่ะ
มาไงเนี่ย
ไม่มีเหรียญ ผมไม่มีเหรียญเลย
ประมาณ 4 5 6 ตัวได้อ่ะ2ตี้อ่ะ
กล่องก่อนไอ้ดูกล่องก่อน
ไม่เป็นไรวงฟ้าหาเหรียญได้ง่ายอยู่
ผมมี 2 เหรียญติดตัวตอนนี้
เฮ้ยมีสองเหรียญมาเอามา
ผมไม่ได้เก็บ
นี่เดี๋ยวพี่อยู่ไหน
เราไม่มีอะไรมากครับเกมนี้
มาเลย
เป้าหมายของเราก็คือเล่นให้ได้ที่1นะครับแล้วก็รักษา
ตรงเติมมีคนไปเติม
win rate 100 เปอร์นะครับให้ขึ้น rank Grand เนาะ season 24ก็น่าจะแค่นี้แหละไม่น่ามีอะไร โอ้โหมันอย่างเยอะอะ
เฮ้ยหมูหักเฮ้ย
พี่ก๊อฟรถติด
ใครจะรู้วะมันมาแบบ
ผมบอก
เกินบางทีอะแม่งคือแบบตอนแรกเราวิ่งมาก็ไม่เจออะไรนะเว้ยเมื่อกี้ คือผมวิ่งมาเหมือนไม่มีใครลงกับผมเลยนะแบบวิ่งชิวเลยอะพอขึ้นเนินมาแค่นั้นเนี่ย ด้านหน้า2ตัวด้านหลังมาอีก 3-4 ตัว เหมือนโดนลุมกระทืบอะ อารมณ์เหมือนโดนดักตีอะ คือขึ้นมาเจอแน่อะไรเงี้ย ใคร mark อะไรวะ แต่เราลงวงฟ้าต่อแล้วกัน ไม่รีบไม่ห้าวครับเพราะผมเล่น safe อันดับอยู่แล้วใครมันดักกระทืบผมอย่าให้รู้นะ อย่าให้รู้นะว่าไอ้แก๊งไหนมันดักกระทืบเรา โอเค
เออกล้ามาแล้วกล้ามาแล้วเรา support อยู่
ดาวหนึ่งพี่ดาวหนึ่ง
ตัววิ่งเข้าดาวเหรออ๋อสวยเห็นละ
ใช่พี่เข้าดาวละ
ไหวไหวไหวเราไหว
คือไหว
ดาวไม่รอดหรอกตายหมดตีนะตรงๆอ่ะ
มีตัวลงน้ำตัวหนึ่งเมื่อกี้อะไรหล่นไม่รู้
เม็ดเดียวตาย
หมดเลย
มันคิดยังไงโหดสลิงกลับวะน่ะโอ้โหยอมใจ โหดมาปั๊บโหดกลับต่อ
พี่ตัด
สามตีแล้วหมดไปสามตีแล้วเนี่ย
เฮ้ยเราเดินสี่ก็ได้นะเกมนี้ เฮ้ยแต่ว่ามันตึงนี่หว่าใช่ไหมตึงปะเกมตึงอยู่ปะ
ใช่ใช่ เกมตึงอยู่แต่ก็น่าจะไหวอ่ะเพราะว่าผมจับคา
เดี๋ยวที
ดูดิตอน
เพราะว่าที่เราตึงเกินใช่ไหม
นี้
ใช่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 
<laughs> ทุกคนตอนนี้ผมมีเพจซื้อขาย ID เกมด้วยนะครับขายของไปในคลิปเลยละกัน <laughs> เพจซื้อขาย ID เกมครับ ICMac Shop เด้อใครที่ เลิกเล่นไปแล้วไม่รู้ว่าจะเอาไปรหัสไปไว้ไหนก็ มาติดต่อเพจขายได้ครับคือเพจทั้งรับซื้อแล้วก็รับขายเลยนะครับมีทั้งรับซื้อแล้วก็ปล่อยขายด้วยสำหรับคนที่แบบอยากได้ ID ใหม่แต่ว่าถ้าปั้นเองเนี่ยก็กลัวจะเสียเยอะนะครับก็ เพจ ICMac Shop เลยนะครับคุ้มๆเลย ซื้อไปคือแทบไม่ต้องเติมเพิ่มนะครับบาง ID คือเล่นได้ยาวๆเลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description นี้ด้วยนะทุกคนก็อย่าลืม
น่าลง
ไปติดตามไปอุดหนุนกันได้นะ
ไม่มีตัว
เดี๋ยวเดินแถบนี้เอาได้อยู่มั้ง30 คนเลยอะทุกคนคิดว่าไงอะเกมตึงมากเลย เฮ้ยอันนั้นน่าเจอบอกเลยไอ้นี่น่าจะมีชา
เฮ้ยเฮ้ยหน้าผมเสื้อขาคู่โอ้ไม่ทัน ขาคู่พี่ไปขาคู่พี่ไปหลัง
ถามจริงนัดละ40
โอ้
50 40คาหาอะไรวะ
สองนัดล่วงเลยอ่ะโอ้โห
โอ้โห
กล้าจับข้าว
ใครมีเหรียญลงไปดึงบีหน่อยเนาะ
พี่ไม่ผมดูหลังอยู่ไงผมดูอยู่ฝั่งนึงอยู่อ่ะผมดูฝั่งพี่ไปอยู่เข้าหลัง
ป้อมมีนะป้อมมีนะป้อมมีนะ
ผมไปดึงตู้ปั๊มพี่มามันมีปะ
มีอยู่มีอยู่
เดี๋ยวผมไป
เฮ้ย
ยิงให้
ด้านหน้าก็มีวะ
ต้องถอยอะต้องถอยต้องเล่นวงละเกมตึงจริง นี่กินคาไป3 เม็ดแม่งนะนัดละ40 50 40
บ้านแนวมีนะด้านหลัง
3 นัดรวมกันยังไม่ถึง160 damage เลยเนี่ย
โอเมก้าเกมตึงเป็นไง
เล่นเอ้ยผมว่าเล่นบ้านเขียวบนได้นะเนี่ย เขียวบนนะแล้วคุมเอาอะไหวนะ
นี่ผมโดนหลอยพี่สองนัดล่วงเลยเมื่อกี้
ใช่ใช่นี่โมแต่ยิงไอ้ตัวขี่รถไงเมื่อกี้
ผมโดนมันหลอยอ่ะโอ้หมดเลยสอง
มีอันนั้นอะมี airdrop ลงพอดีเลยครับ
ขอ AW เหอะขอ AW เหอะใน AirDrop
จริง
สวยพี่ AW
จริงเหรอสวยกระสุนเยอะป่ะพี่ขอหน่อยดิถ้าเยอะยิงใครวะนะ
ดาวดาวดาวโอ้โหแม่งมาเล็งต่อหน้าผมเลยอ่ะ
ตรงไหน
มีใครซ้ำไหมเนี่ย
ยิงใคร เอ้ยซ้ำมันอยู่ไหน
นี่หน้าผมเลยพี่เอา AW ไปซ้ำ
โอเคสวยเลย พอมันรู้ว่าเราทิ้ง AW แค่นั้นแหละหันหัวหนียังไว
มันยืนเล็งอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไฟมีกระสุนเท่าไหร่อ่ะ
อะไรวะ ผมมี8 เที่ยวเปล่า
อุ้ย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 เชี่ยกลางพีคเลย
80ดาว
ดาวดาวสวย
เจ็บดาวดาวสอง
เฮ้ย หน้าขวามือสองตัว
ขวาขวาสองซ้ายสอง
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่ซ้ายซ้ายดาวหมดแล้ว
ระเบิดพี่ระเบิด
เฮ้ยวิเลตกูพังชัวร์ดูจากทรง
น้องเน็ต ตัว
ไฟไหวปะพี่ถอยรอ ข้างล่างมีอีกอ่ะ
ไปลองไปดึงนะพี่ในตู้อยู่อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีเหรียญไม่มีเหรียญ
มันเล่น100 นัดอ่ะมันไม่ค่อยมีของเท่าไหร่นะผม
ไฟข้างล่างมีตัวนะไฟ
ดาวหนึ่งหัวแตกหนึ่ง
สวยสวยสวยมาดิ
ครับ ล่างล่างไหนอะพี่
แต่ตัวเดียวว่าตอนนี้ช่วยผมบนก่อนนะไป
ร้อยไอ80อะ
นี่หลัง บ้าน
เม็ดเดียวตายเม็ดเดียวตายชัวร์ 100% เฮ้ยหลังมาอีก2ตัวเฮียมาจากไหนกันเนี่ย เฮ้ยไฟไหวปะ
เปลี่ยนแม็กอยู่ผมเปลี่ยนแม็กอยู่ผมเปลี่ยนแม็กอยู่อยู่หลังต้นไม้อยู่หลังต้นไม้
ไหวปะ
ตาย
ตายตาย
สวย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 
ตายตาย
มาอีก
พี่ไปมีเหรียญปะ
เจ็บเจ็บเจ็บร้อยแล้วโดนไป100แล้วโดนไป100
อ๋อ
โอ้โหเฮียทุกทางตรงนี้ตัวเดียวอ่ะออกไปโรงเรียนได้ไปเลยไปเลยไปเลย
ทางเนี่ย
เดินที่มา
เออเฮีย มันดึงอยู่ไฟข้างหลังอ่ะวิ่งเลย กลางพลิกอ่ะเองมีเหรียญเท่าไหร่
เหรียญผมมี6 เหรียญ
กลางพลิกไปได้ปะเนี่ย ลองโดนนะเลาะก่อนเออเลาะบ้านไปก่อนเดี๋ยวเพิ่งเข้ากลางใจเย็น
ขยับออกฝั่ง
ไอ้บอลเหลือลูกเดียวนะ
สู้สู้สู้
โอ้โห ตัววะน่ะ
ดึงใครก็ได้ไม่ต้องเลือกหรอกดึงไปเลย save ได้ทุกคนอ่ะตอนเนี้ย ไอ้วอสี่ลูกข้างหลัง
เฮ้ยมันดักแล้วโอ้
เข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้ นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ นั่งดีๆไฟ
โอ้โหถูกคนด้วย ถูกสุดๆตรงไหนครับสุดหล่อทั้งหลาย
เฮียมันก็เยอะเกิน รักความหวังหมู่บ้านแล้วแหละรักความหวังหมู่บ้านแล้ว
ลงไหนอะ
นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละ มันมีปืนอยู่
กลางดงเลยอะพี่แบบโหแบบโดนกี่
อะไรวะเออใช่อะไรวะมันเยอะจริงมันอะไรของมันวะ
ไม่รู้อะ
ต้องรักกันแหละ1 ใน 3ก็ได้รัก1 ใน 3ก็พอ วิลเลจ100 เปอร์พอ
ถ้าทำไม่ได้อะ
ตั้งกับได้ ตัดไปเยอะมากพี่ด้านบนอ่ะมันอยู่
นี่ไง อาถรรพ์
เต็มเลย
อาถรรพ์ไหมล่ะ
ทำไม่ได้อะ
เกมนี้ผมไม่ได้ยิงใครเลยอ่ะผม damage ศูนย์ด้วย <laughs> ไม่ได้ยิงใครเลย
เยอะจริงพี่เราเคลียร์ไปกี่ตี้
นอกรั้วข้างหน้าน่าจะพ้นนะคิดว่า ถ้าออกไป
ได้เยอะ เล่นได้อะ
ใช่ใช่ save ได้
มันชุบกันมาคนหนึ่ง
ไม่
เขาอยู่ฝั่งโน้นอะเยอะพี่ฝั่งเรา
<laughs> รักสัตว์เท่ากับความหวังหมู่บ้าน
ครับ
โอ้แม่งเยอะจริงเรายิงพีคเสร็จใช่ปะแม่งตี้หน้าดันมาแบบเป็นตี้ยิงตี้หน้าเสร็จปุ๊บด้านหลังดันอีกตี้นึง
ใช่
พอด้านหลังจะมา
เนี่ยเมื่อกี้พี่
พอด้านหลังจะมาปุ๊บเนินเทพมาอีกต่อเลยเมื่อกี้
อืม
เหมือนโดน 3 ตี้4ตี้อ่ะ
มันไม่ได้มาตัวเดียวมันมาเป็นตี้เลย
ใช่ เข้ารัวจริง หลังตี้หน้าตี้เอ้ยน่าจะได้แล้วแหละ1 ใน 3เฮ้ยวิเลจ มาว่ะมาว่ะมาว่ะยังไงก็ที่3หรือเปล่า ฮ่าวิเลจผมไม่พังละ
หนึ่งในสาม
ที่หนึ่งเลยพี่ที่หนึ่งเลยคิวไหว
เออใช่หนึ่งในสามต้องที่หนึ่งเลย
<laughs>
แค่นี้พอไม่ต้องเอาเยอะพี่ปืนแค่นี้ก็ที่หนึ่งได้
ใช่ใช่ตัวละเม็ดเลยตัวละเม็ดอ่ะ
ใช่
เหมือนที่ทำวันนั้นอ่ะ
เราตัดกันแล้วเฮ้ยเราขึ้นซ้ายได้คิว
น่า
เน็ตหมด
จะวิ่งออกวงเอ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
ซ้ายยัง
ชิบหายแล้วไปไงนี่ เปิดไงเปิดแล้วนี่ไปไงนี่
<laughs> พี่รักเวลารีบ
อ้าว เห็นบอก
เออ
ไม่เป็นไรพี่เล่น
ไว้เหลือกี่นัดแล้วพี่ขอ
เจียวเจียว
สามที
สี่ตัวก็สี่หัวแค่นั้นแหละ
อ่ะ ตานัดเดียวเลยเหรอวะ
<laughs> น่าจะตีดึงอ่ะเฮ้ยชิบหายละเที่ยวอะไรเนี่ย
หายแล้ว
ไอ้เหี้ยมีเศษอีก2ตัวป่ะดิ ลุ้น
อะไรอ่ะ
ลุ้นเลย ที่สี่ชัวร์ดูทรง เที่ยวอะไร
ที่เท่าไหร่
เที่ยวอะไร
ที่สี่โอ้โห
จริงเหรอ โอ้โหเฮ้ยจริงเหรอที่สี่เหรอ
ใช่
โอ้ยพิเศษ2ตัว รักใจร้อนอ่ะรักใจร้อนอ่ะเมื่อกี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ไอ้นะครับก็เรียบร้อยโหโคตรเสียดายนะครับบอกเลยว่าใจร้อนไปแบบใจร้อนไปเลยอ่ะแบบนิดเดียวจริงๆนะเกือบจะแบบโอ้โหไม่เป็นไรครับถือว่าพลาดแล้วกันเนาะแล้วก็ซีซั่นหน้าค่อยแก้มือใหม่สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ